สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming ครับ วันนี้ฟิลเตอร์จะมารีวิวเกม Free Fire กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อย่างแจ้งเตือนฟิลเตอร์ครับและไปรับชมกันเลยวันนี้ครับ UMP เข้ามาใหม่นะครับ
ในกิจกรรมหินแปลงร่าง
ข้างล่าง
Animal UMP นะครับ
แต่ผมบอกกดตรงไหน ทุกคนกดไปตรง Lucky Royale นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ก่อน ให้ทุกคน เลื่อนลงมาได้เห็นว่าเห็นแปลงร่างกดเข้าไปเลย
นี่ครับ กิจกรรมก็อยู่ 32 วันเลยนะครับ ก็เป็นตู้ EVO นะครับ ตู้ EVO ใช้บัตร EVO ได้นะครับ
เอาล่าง
เป็นรูปกล่องกระดาษสีเขียว จระเข้นะครับ ก็ต้องใช้
หิน7น้ำเขียว3
status ก็คือ damage 1 อัตราการยิง 2 ลบความเร็ว reload 1 นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นตัวดีสุดเลย แล้วก็เป็นตัว
หมี
เสือครับ เป็นตัวเสือ เสือหัวร้อนนะครับ
เสือ
เสือหัวร้อน
หัวร้อนเลยมีไฟ
ใช้พิมพ์เขียว 2 แล้วก็หิน 5 นะครับ status ของปืน damage 2 เจาะเกราะ 1 อันนี้ลดเคลื่อนที่ 1 นะครับ อันนี้ก็น่ารักดีเนาะ
ใครที่เหมาะสำหรับคนที่แบบชอบยิงแรงๆอีนะ
ต่อไปเป็นตัวม้าลายนะครับ ม้าลาย
มาลายมีความรัก
ก็น่ารักม้าลายของกระดาษ status ปืน damage 1 บวกระยะ 2 ลบ magazine 1
กล่องกระดาษหมี
หมี นี่หมีกล่องกระดาษก็น่ารักน่ารักนะ status ปืน อัตราการยิง 1 ลดความเร็ว reload 1 แม่นยำ
ปั๊บ
2 รางวัลภายในตู้ก็มีหินแปลงร่าง มีบัตรสร้างห้อง ไปสุ่มกันเลยนะครับ
เริ่มต้นที่5ใบ
ใช่ 5 ครั้งไปมีตัวโอเวอร์อยู่ 3 ใบ สุ่ม
ตาแรกก็เกลือเฮ้ยได้หิน เราได้หินมา
หินมา 1 ครับ โอเค ไป โอเค ไม่ได้นะครับ เหลือ 3 ใบเอากดไป
มาออก
นี่นะครับ 1 ครั้ง 60 เพชร 5 ครั้ง 270 นะครับ อ้าว กด 5 ครั้งไปเลย
โอ้เกลือ
ไม่ได้นะครับอีก5 ครั้ง
เกลือชัวร์ โอ้
ออกหินไหมออกหินไหม โอ้โหไม่ได้นะครับ
เกลือจัด
อีก 5 ครั้ง
เกลือจัดวันหลังยังต้องบอก
ไม่ได้นะครับโอ้โหเอาเลยครับ
เฮ้ยทำเพื่อคนดูนะเนี่ย เนี่ย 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 ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะครับ
เอาหนึ่งครั้งดูไหม
ออกไปที่เกมนะ โอเคเสมอนะครับ
ห้าครั้ง เกลือไหม
ขอให้ได้นะครับโอ้โหไม่ได้เลย เราจะเกลือขนาดนั้นโอ้ยหมดไป1,500แล้วยังไม่ได้ เอาเดี๋ยวเอาอันนี้แล้วกันนี่เอามาลายแล้วกัน พิมพ์เขียว1หินแปลงร่าง3ยังไม่ได้เลยนะหินแปลงร่าง2นะ หิน2ละเอาหินอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง
นี่กด5ดิ
โอ้โหได้แบบสร้างห้อง
หินนะครับขอหิน
ขอหินหน่อย400 4,000 แล้ว
หินหินหิน
เลยไปเต็มเต็ม
กดมา หินหินอยู่ไหนครับ
เฮ้ย
นี่ได้พิมพ์เขียวมาแล้วพิมพ์เขียว 2ขอหินนะครับหินนี่ได้มาแล้ว
วิ่ง เขา อุ้ยครั้งนี้ได้อยู่สองเลย
เหลือหินอีกหนึ่งนะครับหินอีกหนึ่ง5 ครั้งเลยครับ หินครับหิน หิน
เออ
หินออกแล้ว โอเคหิน3ก็ได้ชุดมาลายแล้วนะครับ เอาแรกมาเลยครับ
มาอะไร
ก็เอา damage มาแล้วเซตม้าลาย ตกลงใช้เลย ปืนเตอร์ได้มาแล้วนะครับ UMP Zebra นะครับ UMP ม้าลายกล่องกระดาษ ก็ประมาณ 2,400 เพชรครับ 2,400 เพชร status ก็คือ damage 1ระยะ2 magazine -1นะครับ นี่ตัวนี้ ลองไปเล่นกันนะครับ
นี่
นี่ ก็ยิงตัวก็ประมาณนี้นะครับยิงหัว ก็หัวก็ตายนะครับโอเค UMP
ดูฟิล์มเมื่อกี้ถือว่าใช้ได้นะ
ต้องคิ้วหน่อยนะต้องคิ้วหน่อย
จริง วัดเข้าตรงๆไม่น่าจะใช้ได้นะครับต้องพิ้วหน่อย พิ้วไหวสายลมทุกคนรู้จักไหมเนี่ย ใครไม่พิ้วสุ่ม skin ปืนนี้ได้ อันบอกเหมือนผมอะแล้วเอาไปวัดกับเสาคงตรงๆผมบอกเลยว่าแพ้รับค่ะ ที่ผมเตือนทุกคนนะ กดโคโน่แล้ว นี่แน่หัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิ หัวแตกหมดไปดิ โอ้โหตานี้เหมือนจะไม่เจอตู
โอเคมีตังค์ซื้อปืนเลย
ไอ้วอลด้วย เฮ้ยบาอะไรไอ้วอล ปืนนี้นะครับผมแนะนำนะอย่าเข้าไปวัดกับโซโคตรงๆหรือไม่ก็ทรงยาวหรือแม็กเจ็ดก็อย่าวัดเข้าไปตรงนะ เดี๋ยววิ่งไปปุ๊บไม่กี่เมตรโดนทรงโคอัดหน้าตายแล้ว
ต้องชุบปืน
หัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิอุ้ยชุบเลยชุบเลย
โดนครับ
ชุบดิ นี่ถ้าสีธรรมดาไม่มีคนชุบเป็นอีก หัวแตกไปอีกหนึ่งหัวแตกสามเลยชาร์จเลย
ระยะไกลนะครับพวกระยะมันไม่ไกล ระยะไกล
หมดตี้เก็บสี่ เก็บสี่อะครับ ผมแต่ถ้าเป็นระยะไกลทุกคนไม่ต้องวิ่งเข้าชาร์จก็ได้นะ status ก่อนจะวิ่งเข้าไปชาร์จแล้วกัน มาแล้วเอาปืนสองกระบอกนี้มาอีกแล้ว ตามเมื่อกี้ก็เพิ่งชนะไปหลอมๆ ต้องมีทักษะด้วยนะครับถ้าใครจะเอา UMP เข้าไปวัดกับซองควงต้องมีทักษะด้วย ทักษะฝีมือทุกคนรู้
จากความคิ้วนะครับ
ผมมีมันตีผิวแบบนี้ นี่ทักษะความผิว เฮ้ยเมื่อกี้เขาหัว หัวแตก
มันได้ระยะนะยิงไกล damage ก็ดี
ไอวออันนี้มันมีซองควง นี่ อาศัยจังหวะทุกคนอาศัยจังหวะให้ได้ ถ้าใครอาศัยจังหวะได้สู้กับหัวคงที่ใช้ซองควงเมื่อกี้ได้เลย คิดว่าใช้หงอคงแล้วจะเก่งเหรอเป็นไงเจอโคโน่ตัวเองเลย
ท้ายนะครับจะปิดเกมได้ไหม Filter Gaming นะครับ ฟิวเตอร์ปิดเกมฝีมือไหมครับ
หัวแตก ระหว่างยิงก็ตั้งให้โบด้วยนะครับอย่าโดน headshot ไม่ใช่ headshot ปืน แบบ one shot one kill นะทุกคนเดี๋ยวจะโดน headshot ดิ สองนี่หัวแตก หัวแตก แม้ทุกคนต้องมีจังหวะด้วยนะครับที่ไอ้ศัตรูมันวิ่งเข้ามาเนี่ย เพื่อนทำอะไรของเพื่อน หัวแตกไม่ตาย
โอเคเรียบร้อยครับ Booyah เก็บ Booyah ไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับปืน UMP ม้าลายกล่องกระดาษ
หวังว่าจะชอบกันนะครับ
ก็เป็น
ปืนที่ผม
ปืนที่น่ารักนะครับ
ปืนที่น่ารักนะครับ
ก็ ยิงก็ได้อยู่แต่ต้องใช้ความพลิ้วหน่อยนึงครับ
ถ้าไปว่ากับสองคนจริงๆผมว่าแพ้ราบคาบเลยนะครับแนะนำ
แต่ มีของแถมครับมีกิจกรรม บัตรสร้างห้องนะไปดูกิจกรรมบัตรสร้างห้อง เนี่ยครับ ก็คือมาเล่นแล้วคิวครับเก็บคิวก็จะมารับมาแลกบัตรสร้างห้อง
เก็บคิว
ใครที่อยากเล่นบัตรสร้างห้องคู่หูตัวกวนนะครับอันนี้เป็นกิจกรรม คิวใส่เต็มเน้นๆทุกแม็ก ทำกิจกรรมรับบัตรไปเล่นโหมดคู่หูตัวกวน
ตัวกวนนะครับใครไม่มีเราต้องมาจัดกันแล้ว
ก็วันที่ 17 พฤษภาถึง 23 พฤษภาคมนะครับก็ไปเล่นยิงคิวกันแล้วก็มาแลกรับบัตรสร้างห้องคู่หูตัวกวนไปเล่นกันเลยนะครับ
ถ้าผมเล่นถ้าผมคิวอีกคนเดียวหรือสองคนก็ได้เนี่ย
แลกบัตรสร้างห้องไปเลย
แล้วใครชอบมากครับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งฟิลเตอร์ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เฮ้ยแต่ว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะ